สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอิสานเดนมาร์กเนาะจ้า มื้อนี้มนต์สิพาพี่น้องไปเก็บดอกไม้ ดอก Syrenblomster ภาษาเดนมาร์กเนาะ ฟ้าเพิ่นสิเก็บมาเฮ็ดเป็นน้ำหวานของเพิ่นทุกปีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมนต์สิพาไปเบิ่งว่าหน้าตาดอกไม้เป็นจั่งใดจ้า
นี่ ดอกอันนี้แหละจ้า มันชื่อภาษาเดนมาร์ก ชื่อว่าดอก Syrenblomster เนาะ หอมมากๆ เลยจ้า ฟ้าเพิ่นมักเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำหวาน ส่วนมนต์ก็มักเอาไปเฮ็ดแจกันพี่น้อง เนี่ย สวยมากๆ เลยพี่น้อง แล้วเวลาเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำหวานแล้วมันสิมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเนาะ มันบ่มีรสชาตินำจ้า แต่เฮาเอาไปเฮ็ดแล้วก็ไปเติมรสชาติ ไปเติมน้ำตาล ไปต้มใส่น้ำตาล แล้วก็เพิ่มผงบักนาวจั่งซี้นะ แต่มันสิได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกไม้ชนิดนี้อะจ้า อัญญาช่วยฝาเก็บสิลูก พี่อัญญาช่วยฝาเก็บไหม ฮะ Vi skal ikke jogge på det jo. สวยมากๆ เลยจ้ะพี่น้อง ปกติพวกมนต์ก็สิเอาแต่ดอกสีม่วงนี่แหละเนาะ มันจั่งสิมีสีเวลามันเสร็จแล้วนะ มันสิมีสีขาว สีม่วงแบบม่วงแก่ๆ ม่วงเข้มๆ เลยก็มีจ้ะ อันนี้ก็ที่เห็นนี่ก็คือดอกสีม่วงอ่อนเนาะพี่น้อง สวยมากเลย
What? Han er ligeglad, at han får brændenælder på sig.
Hvem kommer? Det var Jørgen. หอม
For at beskytte mig.
เพียงย่า เด็กน้อยซอยเก็บบ่ได้จ้าพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่สูงเนาะ ก็ให้ฟ้าตัดคนเดียวเหรอ อีกอย่างเราก็สินับพร้อม ฟ้าต้องนับด้วยว่าต้องเอาเท่าไหร่ ฟ้าอะ อัญญา เอาไหม ดอกไม้
De er meget lyse, eller lilla. Se, far, mor har fundet dem.
น้อยย่า
De er meget lilla, de her.
สี
ม่วง
อายา สีม่วง
Lille en.
หวาย
Den er så.
โอเค
Den er mor.
ขอบคุณค่ะ น้องฟยาหอมดูสิ ฟยาหอมดูสิ
Jeg er lille.
น้องฟยาหอมดูสิคะ
Party.
โอ้ โอ้มีเป็นแถวยาวเลยจ้ะ เต็มไปหมดเลย Hold da op เยอะมากเลย อุ้ย ที่ฟายายืนอยู่สวยอะลูก อุ้ยสีสวยจังเลยเนี่ย อุ้ยฟายาอย่าไปใกล้อันนี้นะลูกระวังไอ้ที่เครือ นี่นี่ อุ้ยแต่มันเป็นต้นอันนั้น
เลยอ่ะ
อันนี้กำลังอ่อนเลย
Så 87. Eller vi tæller, når vi kommer hjem.
Man skal bare få blomster. Okay, jeg
What?
ฟายาอย่ามาใกล้ตรงนี้นะ
Det her.
ย่า
ดอกไม้
Du kommer også med.
ดอกไม้
โอเค
Så jeg har nogle her til
Ja.
จ้าพี่น้องส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นที่มันมีเจ้าของฟาร์มเนาะแต่แฟนมนเพิ่นขออนุญาตเพิ่นแล้วว่าขอมาเก็บดอกไม้ได้บ่เดี๋ยวเพิ่นก็เลยว่ามาเก็บได้แต่นั่นขอซิมนำแหน่เด้อน้ำดอกไม้ที่สิเอาไปเฮ็ดจั่งซี้นะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยได้ชิมมาก่อนว่าดอกไม้ชนิดนี้สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำหวานก็ได้จั่งซี้นะจ้ะพี่น้องโอเคอีพ่อก็เลยต้องถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วจะต้องเอาไปให้เจ้าของดอกไม้เพิ่นพร้อมเนาะพี่น้อง
ดอกไม้
โอเค สวย
สวย
หอม ลองหอมดูสิคะ
หอม
หนูจ๋าลองหอมดูสิหอมไหม หอมไหม หอมดูสิ ปะกลับบ้านกัน
Eller
ว้าว สวยจังเลย
ดอกไม้ Jeg har set en ดอกไม้
Har du?
Ja.
โอเค ดอกไม้สวยไหม สวยไหมคะ
Jeg kan nå denne bil. Nu du fræser. Nu du fræser.
เอ้ากลับบ้านแล้วปะพอแล้วปะมาเลยมาเลย
พอแล้ว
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 พอแล้วได้ครบแล้ว กลับบ้านเอาอุ้ยน้ำน้ำ
มาสวย
Skal vi hjem og klippe alt det?
Hvad kommer her?
Eller
Ja.
Eller nø. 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 En der.
โอเค เสร็จยัง เสร็จแล้ว ปิดไม่ได้ หนูปิดไม่ได้
Skal vi lukke?
เอา pas på fingrene nej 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 Far, du pas på fingrene.
Pas på fingrene, Freja. Sådan. Det var godt. Kom.
Jeg vil gerne se.
Så. Ja, kan du så sætte dig ned?
ดอกไม้สวยสีม่วง
สวยจังเลยลูก เอาไปใส่แจกัน ไปไปขึ้นไปกลับบ้านแล้ว
Det kan man sikkert godt.
Vi har hvide hjemme.
Ja. Det når vi nok ikke.
Ikke i dag.
Nej, det er også hurtigt.
Far, hvad bliver det i dag? Torden? Jeg kan gøre sådan her. Kan du gøre?
จ้าพี่น้องพอได้เก็บมาแล้วก็สิมาทำการตัดเฉพาะดอกน้อยๆมันออกอีกที่หนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ฟ้าบอกว่างานใหญ่เลย ต้องตัดทีละดอก
Så lidt stilk med som muligt jo.
เนี่ยเอาแต่ดอกก้านน้อยๆก็บ่เอา
Fordi det gør det bittert.
เพราะว่ามันจะทำให้ขม ที่ก่อนปิดทำให้ขม เอามาใส่แจกันก็ได้อย่างสวยเลยจ้ะพี่น้องช่วงนี้แบบเต็มหมด เต็มไปหมดเลยเนาะดอกเสือแรน blomster ดอกไม้สวยๆจากธรรมชาติจ้าไม่ต้องปลูกบ่ต้องปลูกกับบ่แม่นดอกพี่น้องแต่มันเกิดตามธรรมชาติจังซี่นะ ตามถนนหนทางสิมันก็มีเต็มไปหมดเลยช่วงนี้นะ เอามาใส่แจกันสวยๆก็ได้ โอเค Far, nu skal jeg hjælpe dig. Hvornår bliver vi færdige, skat?
Ja. Ja, det ved jeg sgu heller ikke.
Tager nok hele det.
Tror du det?
พอดีว่ามันไปเฮ็ดงานนะพี่น้องวันนี้ก็เลย ไม่ได้ทำตอนช่วงสายๆ เลิกงานมาแล้วก็รีบไปเก็บกันจะใช้เวลาเสียเวลานิดนึงคงจะค่ำเลยแหละวันเนี้ย ถึงจะเสร็จใช่ไหมฟ้า นี่จ้าพี่น้องตัดเอาเฉพาะดอกน้อยๆ มันได้บ่ให้ก้านมันติดนะ เพราะว่ามันจะขม มันจะทำให้มีรสชาติขมมาสั้นน้ำได้สีเดียวนะเฮา ต้องตัดหมดนี่เลยนะนี่แล้วก็ในถังอีก ตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะ ใช้เวลาตัดชั่วโมงหนึ่งสิพอบ่สิแล้วบ่ฟ้า บังเอิญแอนยามาซอยตัดมั้ง เอ้าอันนี้มันดอกเหี่ยวหรือว่าดอกอ่อนหรือว่าอะไรเนี่ย อ๋อดอกอ่อน ตัดแล้วก็ตัด ตัดแล้วก็ตัดฝา ฝาคือเสียดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้ Var ikke det?
Ligesom Anja far siger สีม่วง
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 Så siger vi det.
แล้วก็หอม Det betyder dufte.
Mm.
หอม
Mm.
หอม
หอม
Prøv หอม igen. Prøv หอม igen.
หอม
Nej, du skal หอม den også.
Nå.
หอม den også.
Hvad?
หอมไหม
Mm. หอม
หอม โอเค
Der kommer på en lille her.
เดี๋ยววางข้าวก่อน
Bare hele den her. Her. Ja, det gør jeg.
Jeg vil gerne have en saks. Jeg vil gerne have en saks. Jeg vil have en saks.
Gå ind til mor, så kan du se tegnefilm.
Mia.
Mia. Ikke?
Det var en god idé, jeg sagde.
Jeg skal have en drikkedunk.
โอเค ลูกเดี๋ยวแป๊บ
Jeg skal have en drikke.
นึง
Hvad laver du, far?
Jeg vil gerne have mælk. Jeg vil have mælk. Jeg vil have mælk. Jeg vil gerne have mælk.
Citronsyre โอเค ใส่ไปด้วย
Skal vi lave vi saftevand?
เพิ่มความเปรี้ยวนะพี่น้องให้มีรสชาติแบบ
Mm. Så.
เสีย
Mor, jeg har brug for sukker.
ความริดอันเนี้ย ใส่ลงไปเลย
Jeg skal have mælk. Jeg skal have mælk.
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ยาคารุเยฟนะลูก
Jeg skal have
พี่ย่าช่วยหน่อยได้ไหม
mælk.
พี่ย่าช่วยน้องหน่อยได้ไหม Hvor mange styk?
Ja.
90? For at tage liter vand eller
70.
70 70 ก้าน จ้าพี่น้องมนต์สิบอกว่าอยู่ที่นี่อ่ะ เขาสินิยมดื่มน้ำหวาน น้ำผสม น้ำหวานแบบเข้มข้นแล้วก็มาผสมน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า saftevand ก็คือการเฮ็ดน้ำหวานข้นๆแล้วก็ผสมน้ำ อันนี้ก็สิเฮ็ดแบบ เฮ็ดจั่งซั้นน่ะจ้า saftevand แบบข้นแล้วก็เวลาสิดื่มก็ต้องเอามาผสมน้ำอีกทีหนึ่งก็ดื่มเป็นน้ำหวานจ้ะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไป Skat, hvor mange citron? มะนาวสี่ลูกนะพี่น้อง ใส่มะนาวสี่ลูก อ๋อ อันนี้หอมไหม
หอม
แล้วก็ต้อง Sådan Det er færdigt. แล้วก็ปิด ให้ทำอะไร
Jeg har gjort det flot.
ไอ <laughs> สวยแล้วเหรอเนี่ย ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ มานี่มาดู อุ๊ย อันนั้นคืออะไรอ่ะลูก
Det er Anders.
เฟียพูดได้ไหมจ๊ะ อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
<laughs> กดติดตาม
ติดตามให้หนู
ด้วยนะคะ โอ้ย ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆ ค่ะ อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้หนู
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 ให้หนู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 
เด้อค่ะเด้อ
ให้ดี